โอ้สุดยอด we can win
โอเค ช่วงนี้เราเดินถึงกันได้เว้ยกูว่าน่าจะสักสองสี่ห้ารอบอะอันเนี้ยมามาเดี๋ยวกูโยนเนื้อให้มึง
โอเค ไป มามามาเก็บ give give to me
มึงไม่ ต้องมึงไม่ต้องวิ่งมาหากูเว้ยมีแต่กูอะต้องวิ่งมาหามึง
give it to me good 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 มะเขือเทศต้องย่างปะวะ
วะย่างย่างย่าง
ยอด good good โอ้ slow slowly slowly
โอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดอันต่อไปเห็ดอ่ะ
ฮึบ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 
ใส่จานรอเลยใส่จานรอเลยเดี๋ยวกูเดินไปมึงไม่ต้องเดินมาเว้ย
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ shift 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 you can you can โอ้ good
โอ้ no ไม่เป็นไร
โอ้
you can serve แต่แต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ดองไว้ก่อน
อ้าวโอ้
แต่เสิร์ฟก็ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร we I I do it I do it ใส่จานรอ
โอ้ nice
โอ้ what the fuck
I'm so เปียก
โอ้ชิบหายแล้วกูไม่มีทางไป โอ้โอ้โอ้เกินมา
เคลื่อนไม่เคลื่อนไม่
โอ้ yeah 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 ล้างจานวัตถุดิบ to me give วัตถุดิบ to me
Wait me wait me โอ้โอ้ this
It's it's mine What are you doing You steal my pan
is good โอ้โอ้ it's again เอ่อเอ่อ you you อาจจะมีความรู้สึกเอ่ออ้วก
โอ้ใช่ โอ้ my โอ้โอ้
เอาคราวนี้เราเดินถึงกันได้แล้ว
โอ้ good we can we can do everything we want we can do everything we want I will เออ
เออ
go โอ้ยังไม่เสร็จเสร็จแล้ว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 ใส่จานไอใส่จานใส่จานใส่จานอีกอันนึงไอไอใส่จานไอใส่จานโอเค good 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 I ไปต้มพาสต้ารอ
อันนึงก็ได้อันนึงละ
ในขณะที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ I will give ahead when I give ahead I will give this when I give this I will give เอ่อเดี๋ยว
วาย
I เออโอ้โหว่าแปลกๆกันอันเนี้ยโอ้ยวะแล้วกระทะกูไปอยู่ตรงนั้นได้ไง หรือกระทะมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ววะ อะไรวะเนี่ย
มัน ชิวชิว
กูงงไปหมดแล้ว กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
calm down calm down เหลือเวลาอีกเยอะมากเลยเราเรามาได้ครึ่งทางแล้วเว้ย
where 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 เออเหรอ เออ
ใช่เต็มห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สิบ
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ เร็ว we
เออโอเคเนื้อสามอัน
we can win we can win we can win เอ่อ calm down and เอ่อ slow slow take it slow
ใช่ใช่ calm down calm down
yeah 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 good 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 โอ้โห สุดยอด เนื้อต่อ เนื้อต่อ
ว่า
I will เออจาน on เอ่อ I will get a dish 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 yeah เดี๋ยวล้างจานให้ เดี๋ยวล้างจานให้
กูทำงานให้ใครอยู่วะ
โอ้ยเออเราทำให้มนุษย์ต่างดาวกินอยู่อะปกติตอนแรกกูเป็นเชฟ ตอนนี้กูกู้โลกแล้วเหรอเนี่ยไอ้เฮ้ย วางไหม
เอ้าไอติมไอติมใส่จาน
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยกูว่ามันต้องกลับไปที่เดิมแน่เลย
ไม่เป็นไรไอติมวางจานไอติมกูจะเอาไปเสิร์ฟ
เฮ้ยทำไมมันมีอะไรเปลี่ยนไปวะ
ติมติมอ๋ออ๋อเดี๋ยวกูเดี๋ยว
อ่า
โอ้
เฮ้ย
เฮ
เฮ้ย้คิดถึงด่านนี้จังเลยอ่ะ
ยง่ายแล้วง่ายแล้ว
หรือว่านี่ด่านสุดท้ายแล้ววะ
ไม่ใช่ เหลือตั้งเยอะ
ดี แอล ซี เปล่าที่เหลือ อันนี้มันดูยิ่งใหญ่อย่างเลยอะ
โอ้ว่า ดี แอล ซี มันเยอะเกินไปเปล่าวะ
เออใช่มันเยอะมาก
เอาเหรอ
เออโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยแต่แต่เราผ่านละเออ
อ่า อ่า
เราผ่านภายในสองรอบอะ
ไม่เป็นไรเรารีบทำดีกว่า
ไอเฮีย
เดี๋ยวเวลามันไม่มีเมนูเดี๋ยวตังเราลด
ใช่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  เดี๋ยวไว้
เร็วยูมันจะหายไปแล้วมันหายไปแล้วอ่ะเมนูเห็ดหายไม่เป็นไรลดนิดเดียวลดนิดเดียว
โอเค take a hit take a hit
Wait wait I เออเห็ด on this เอ่อ give เอ่อ pasta to me I have some more
โอเคโอเคโอเค
I don't know why I have but I have อ่ะเออ
โอ้ no it เอาใส่หม้อเอาใส่หม้อ แล้วก็ นี่นี่นี่ โอ้ หม้อวิเศษ
โอ้ I will รอเส้นพาสต้า
I'm I'm come I'm come I will serve
โอ้ you go to serve เลย
ไม่ต้องห่วงแล้ว we can win we can win
Yeah we can yeah yeah yeah
Okay now we ต้มเฮ้ยทอด
Oh I think I can uh uh serve ไอ้ we can serve one menu we can serve one menu we can serve one menu and we can win and we are number one of the world fucking world go yeah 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 yeah
โอ้ we win we win now we win
yeah we win yeah โอ้โคตรง่ายอ่ะด่านเนี้ยมันจะง่ายไปไหนวะไอ้ไอ้ด่านก่อนหน้านี้แม่งยากกว่าเยอะเลยเยอะเลยด้วยเออ
จริง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดี
ด่านนี้
แอล ซี มั้ง
แม่งยังง่ายไปไหนไหนดูดิ Let's go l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 et's go
อะไร อาณาจักรโง่
โอ้ you don't do anything and you สั่ง me
Yeah he's so rude.
อืม โอ้มันพิมพ์มันพูดอะไรว้าวๆด้วยแต่เราไม่อ่าน
โอ้ you คุยกับหมา you so
I'm in C am can talk every animal in the world because I'm a king of bird
good. โอ้
โอ้ มีต่อ โอ้เฮีย
โอเคโอเคโอเค I'm I'm gone I'm gone I'm gone.
เว้ยยังไม่จบแค่นี้สินะ เฮียนอยู่ เฮียนเฮียนยิงจริง